สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้เพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแดนขยับความดังขึ้นมาอีกแล้วครับทางลูกทุ่งรักไทย 90 ได้ประกาศ 10 อันดับเพลงดังประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ออกมาแล้วนะครับเมื่อเวลา 11:22 น.จากสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนี้เพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแดนติดอยู่ในอันดับที่ 5 มาสัปดาห์นี้ต้องขอแสดงความยินดีกับเพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแดนน้องกีต้าร์นิภาพรซองเดอร์ส่งเข้าประกวดอันดับขยับสูงขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ของ 10 อันดับเพลงดังประจำสัปดาห์อันดับที่ 2 เป็นของคิดคิตตี้เพลงบ่ฮักก็เซาเถาะและอันดับที่ 1 เป็นเพลงสแบงพลัดถิ่นของไหมไทยหัวใจศิลป์ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ก็ช่วยกันส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนยอดวิวนะวันนี้ปล่อยเพลงไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ปล่อยเพลงไปแล้ว 16 วันมีผู้เข้าชมทั้งหมด 427,136 การรับชมและนี่คือการอัปเดตเพลงลมส่าที่วัดถ้ำผาแดนของน้องกีต้าร์นิภาพรในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรลูกทุ่งรักไทย 90 ซองเดอร์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ